สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำซุปนะคะ ซุปปากหนามเนื้อวัวกับตีนไก่ <laughs> เอาสัตว์สองประเภทมาอยู่ในคอกเดียวกัน เนี่ยค่ะ ชิ้นโตๆ เปื่อยนุ่มนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ แต่นุ่มนะคะ นุ่ม หอมสมุนไพร สมุนไพรไทยกับ เครื่องเทศ ที่ ซื้อมาจาก ต่างประเทศนะคะเนี่ย ทำเองอะ สูตรนี้ ใช้สูตรการ ทำแบบ พะโล้ไข่นะคะ เปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวถึงเวลากินละ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า